สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวกรกฎ ลัคนากรกฎ แล้วก็ราศีกรกฎค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักนะคะ ประจำวันที่ 16 ถึง 31 มกราคม 2567 นะคะ เราจะไปดูความรู้สึกของคนที่คุณรักนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องไปดูความรู้สึกของคุณก่อนนะคะว่าตอนนี้พลังงานของคุณเนี่ยรู้สึกยังไงกับความรักของคุณบ้าง ก่อนอื่นขอแนะนำนิดนึงนะคะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะคะ กลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษเนี่ยช่องของเรานะคะก็จะมีน้ำหอมนะคะ กลิ่นกุหลาบแดงแล้วก็กุหลาบขาวค่ะ เป็นเสน่ห์แห่งมนต์ขลังพลังแห่งความหอมเลยนะคะ กลิ่นกุหลาบหอมละมุนสะอาดสดชื่นนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยรายละเอียดเราก็อยู่ใต้คลิปนะ หรือจะแอดไลน์ก็ได้นะคะ fin5696 ค่ะ หรือ fin5696 นั่นเองนะคะ แอดมินจะดูแลเป็นพิเศษเลยค่ะ ไปดูความรู้สึกของคุณนะคะ ชาวกรกฎตอนนี้ คุณรู้สึกยังไง กับความรักของคุณบ้างในตอนนี้ค่ะ อู้10 ดาบ ต้องร้องอู้เลยนะคะ เพราะ10 ดาบใบแรกเลยเนี่ย10 ถ้วย 2 ดาบ Judgment The Star นะคะ แล้วก็ Strength ค่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ Queen of Cups The Devil The Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็7ถ้วย โอเคค่ะ ปรับแสงให้นิดนึงเนาะ โอ้10 ดาบมาเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าชาวกรกฎคือ คุณเป็นคนที่รักครอบครัวนะ เป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่ น่ารักสำหรับครอบครัวมากๆ แต่ทำไมสิ่งที่คุณได้รับนะคะ คุณรู้สึกนะ สิ่งที่คุณได้รับเนี่ยทำไมถึงเจ็บปวด คนที่คุณรักพยายามทิ่มแทงคุณ หักหลังคุณ หรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของคำพูด ก็ทิ่มแทงทำให้คุณเจ็บปวดเสมอ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ดูเหมือนผิด ไปหมดเลย ทีนี้ตรงนี้เนี่ยขอชี้แจงนิดนึงนะคะว่าถ้าเพื่อนๆชาวกรกฎ ครอบครัวไหน หรือความรักของคุณกำลังชื่นบาน แล้วก็มีความสุข มีความสดใส นี่อาจจะไม่ใช่ความรู้สึกของคุณ แต่ไพ่กำลังจะบอกความรู้สึกของใครบางคนที่กำลังรู้สึกว่าทำดีที่สุดแล้วนะ รักนะคะ แล้วก็ดูแลห่วงใย แต่สิ่งที่ได้นั้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูด มุมมองของคนที่คุณรักนั้น มีแต่คำพูดที่ทิ่มแทงใจคุณหรือการกระทำที่ ทำให้คุณเจ็บปวด ไม่เคยแคร์ไม่เคยห่วงใยไม่เคยสนใจเลยนะคะเหมือนเป็นศัตรูกันซะอย่างนั้น ในขณะที่คุณก็รักครอบครัวห่วงใยดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะมันเหมือนกับว่าถึงเวลาที่คุณกำลัง ตัดสินใจอยู่นะในตอนนี้สองดาบตัดสินใจคือบางทีเนี่ย ถามว่าคุณรักไหมคุณรักมากคุณรักครอบครัวมากๆคือคุณรักคนที่คุณรักเนี่ยมากๆรักเขามากๆ บางคู่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะแต่ว่าก็มีโครงการว่าจะแต่งงานกับคนคนนี้นะคะรักอยากจะสร้างครอบครัวแต่ทีเนี้ยมันก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้วนะ ตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์ดีไหม หรือ จะปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตาดีมันเหมือนกับว่า ก็ทนทนไปอย่างนี้แหละ ถ้าโชคชะตาบอกว่าเขาเป็นเนื้อคู่ คุณก็อยากที่จะอดทนอยู่กับเขานะคุณก็อยากจะอดทนไปเผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะดีขึ้นเผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะเห็นความดีในตัวของคุณนะประมาณนี้ไหมหรืออีกกรณีหนึ่ง บางทีคุณก็คิดสับสนอยู่ในใจว่าเอ๊ะ แล้วเราจะทนอยู่ ตรงนี้เพื่ออะไร หรือจะตัดสินใจจบคือเลือกโชคชะตาชีวิตเนี่ยคือคุณก็สามารถที่จะเลือกเองได้ก็ไม่ต้องรอให้โชคชะตาตัดสินในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือชีวิตของคุณ ทีนี้สิ่งที่คุณกลัวนะคะก็คือเดอะสตาร์เนี่ย ความสันโดษคือสมมติว่าถ้าคุณจบความสัมพันธ์ไป คุณก็ต้องอยู่คนเดียวใช่ไหมคุณก็ต้องอยู่คนเดียวคุณก็ต้องเยียวยาตัวของคุณเองคุณก็ไม่รู้ว่า คุณจะเข้มแข็งพอที่จะเยียวยาตัวเองหรือว่าดูแลตัวเองดูกับความโดดเดี่ยวได้ไหมบางทีอยู่กับความเจ็บปวดเนี่ยอย่างน้อยๆคุณก็รู้สึกว่ามันก็อุ่นใจเนี่ยเพราะว่ายังไงก็รู้สึกว่ามีเขาคือมันเป็นความรู้สึกที่เซนซิทีฟนะเซนซิทีฟแล้วก็ มันพูดยากเนาะเรื่องแบบนี้มันพูดยากนะคะจนกว่าคุณจะได้เจอใครที่เข้าใจคุณจริงๆให้ความรักให้ความอบอุ่นคุณได้จริงๆนั่นแหละค่ะคุณถึงจะตัดสินใจได้อย่างแท้จริงหรือเกิดการเปรียบเทียบว่าหรือการตื่นรู้ทำให้หูตาสว่างอะไรแบบนี้ค่ะนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะทิ่มแทงคุณให้คุณเจ็บปวดเป็นบางครั้งแต่บางครั้งเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาดีกับคุณนะเขายอมคุณนะ เหมือนกับบางทีคุณก็รู้สึกว่าเขาก็รักคุณเขาก็เอาใจใส่คุณเขาก็ยอมคุณ อะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ขอโทษคุณบางทีเขาก็รู้ตัวเขาก็คิดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่ตัวของคุณเองเนี่ยชาวกรกฎนะ ธาตุน้ำเนาะพิจิกกรกฎมีนคือคุณอยู่ใน energy ของธาตุน้ำ ธาตุน้ำเนี่ยเป็นคนที่อบอุ่นนะอบอุ่นใจดีเสียสละอ่อนโยนห่วงใยนะคะแล้วก็มีความเป็นพ่อบ้านมีความเป็นแม่บ้านมีความใจดีมีความเมตตา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เวลาที่เขาทำดีกับคุณยอมคุณขอโทษก็ไม่แปลกที่คุณจะให้อภัยเขาเสมอ แต่บางทีพอมันเกิดอะไรที่มันเฮ้ยอัน ทำไมเขาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อดที่จะคิดไม่ได้มันก็วนไปเวียนมามันก็เป็นแบบนี้นะในความรู้สึกของคุณน่ะใช่ไหมคะชาวกรกฎทีนี้ถามว่า คุณอาจจะคบอยู่กับชาวมังกรก็ได้ ทีนี้คนที่เป็นชาวมังกรเนี่ยนะหรือธาตุดินหรือธาตุดินพฤษภกันมังกรเนี่ย ยิ่งมังกรด้วยแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเวลาที่อยู่ใกล้ชิดเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบเหมือนคุณเนี่ยโดนมนต์ขลังเลยนะคะแต่ถ้าคุณอยากจะมีมนต์ขลังบ้างเนี่ยคุณใช้น้ำหอมกลิ่นกุหลาบนะคะ <laughs> แก้กันเนาะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้หลงไหลคุณบ้างหลงเสน่ห์คุณบ้างนะคะโอเคอันนี้เราก็ เราเล่นนะอ่ะโอเคแต่ถ้าได้ก็จริงก็ดีนะคะโอเคไหมเพราะว่าเขาเป็นมังกรน่ะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่แบบเหมือนมีมนต์ขลังอะเวลาที่ใครได้อยู่ใกล้ๆเนี่ยเหมือนต้องมนต์ขลังคุณเองก็เหมือนกันเวลาเขาทิ่มแทงคุณอะเวลาเขาพูดอะไรให้คุณแบบว่า เหมือนกับเจ็บปวดอะคุณก็เจ็บปวดแต่ทำไมคุณถึงเลิกกับเขาไม่ได้ทำไมคุณถึงจบไม่ได้เพราะเวลาที่เขาดีอะเนาะ คุณอาจจะคบอยู่กับชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะเหมือนกันนะคะเวลาที่เขาดีอะ เขาก็มีเสน่ห์เหมือนมีมนต์ขลังอะทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจ อะไรที่เจ็บปวดมาเนี่ยก็เหมือนหายเป็นปลิดทิ้งเลยมันเหมือนเขาอะ ทำร้ายคุณ แล้วเขาก็เป็นยาที่เยียวยาคุณน่ะมันเหมือนอย่างนั้นเลยใช่ไหมมันเหมือนอย่างนั้นเลยใช่ไหมสมมติว่าเขาเอามีดไปกรีดคุณให้คุณเป็นแผลแต่เขาก็จะเป็นเมตาดีนใช่ไหม เบตาดีนเบตาดีนเนาะที่แบบว่าเอามาแบบเยียวยาคุณโอ้ได้เป็นอย่างดีเลยอะไรอย่างเงี้ยดูแลแผลคุณจนหายสนิทเงี้ยเขาก็จะเป็นคนดูแลมันเองประมาณนี้เขาอาจจะเป็นชาวราศีกุมก็ได้คุณอาจจะคบอยู่กับชาวกุมนะคะชาวกุมชาวสิงห์ชาวมังกรหรืออาจจะเป็นชาวเมษ ชาวเมษชาวพิจิก แล้วก็ ชาวกุมก็มีครบหมดแล้วเนาะชาวกุมชาวสิงห์โอเคค่ะทีนี้เนี่ยในไพ่The Wheel of Fortune เนี่ยในความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณก็ยังอยากไปต่อเขาแหละทั้งที่ตอนนี้จริงๆคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์คนหนึ่งเลยนะชาวกรกฎคุณอาจจะคิดว่า ในชีวิตของคุณนะคุณก็ยังมีทางเลือกอื่นๆถามว่าคุณรู้ไหมคุณรู้ตัวไหมคุณรู้ว่า จริงๆคุณก็ไม่ได้แย่นะคุณก็มีคนอื่นคุณก็อาจจะมีทางเลือกอื่นๆก็ได้แต่ว่า คุณก็ยังรักเขาอยู่ไง ความรู้สึกอะนะคะ คุณก็ยังรักเขาอยู่ คุณก็ยังจินตนาการดีๆ จินตนาการถึงอนาคตที่ดีกับเขาเนาะ The Wheel of Fortune เนาะ จินตนาการถึงอนาคตที่ดีสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันสักวันหนึ่ง เขาคงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ อันนี้มันเป็นความรู้สึกของเพื่อนๆ ชาวกรกฎในเวลานี้ไหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปดูกันนะคะว่าถ้าคุณอยากรู้ว่าลึกๆในใจแล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อนเนาะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ลึกๆในใจแล้วเนี่ย รู้สึกอย่างไร Justice คุณอาจจะคบอยู่กับชาวราศีตุลไหม สี่ดาบนะคะ สามเหรียญ เด็กถือถ้วย หรือคุณอาจจะคบอยู่กับคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือเปล่า สี่เหรียญ เหมือน energy นี้เหมือนจะคบกับคนที่อายุน้อยหรือนิสัยเด็กๆนะคะ หรือนิสัยเด็กๆก็ได้ สองไม้เท้า เก้าดาบ High Priestess แปดดาบ แล้วก็จะเป็น The Magician นะคะ คือความรู้สึกของเขาเนี่ย จริงๆก็เขาก็ไม่ได้คิดที่จะมีคนอื่นนะ มันดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยสวีทหรอก ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่หรอกเนาะ เป็นตัวของตัวเองมากๆ คนนี้เป็นตัวของตัวเอง แล้วเขาคิดวิธีคิดของเขานะ เขาบอกว่า เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดน่ะ เขาไม่ได้ไปนอกใจคุณ เขาไม่ได้ไปมีคนอื่น เขาไม่ได้ไปทำอะไรที่คุณจะต้องเจ็บปวดขนาดนั้น อันนี้วิธีคิดของเขานะ ความรู้สึกนะ ทำไมคุณต้องเจ็บปวดขนาดนั้น คือบางทีคนเราเนี่ยพูดอะไรที่มันตรงไปตรงมา คุยกันแบบตรงไปตรงมาชัดเจน มันก็ดี ไม่เสแสร้ง เขาไม่ใช่คนที่จะมาเสแสร้ง พูดเอาใจอ่อนโยนอ่อนหวานนู่นนี่นั่น คือจริงๆตัวตนของเขาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้น แต่สิ่งที่เขาพูดหรือสิ่งที่เขากระทำ เขาก็ถือว่าเขาก็พูดจริง เขาก็พูดตรงในแบบที่เขาคิด คุณเองก็ไม่จำเป็นต้องเจ็บปวดกับคำพูดของเขา จะเจ็บปวดทำไมล่ะ ก็แค่รับฟัง แล้วก็เอาไปพิจารณา ประมาณนั้นไหม อันนี้คือความคิดของเขานะ แบบตรงไปตรงมาเลย คุณจะคิดยังไงก็ได้ คุณจะคิดบวก มันก็คือบวก แต่ถ้าคุณจะคิดลบ มันก็คือลบ เพราะฉะนั้นความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันขึ้นอยู่กับความคิดของคุณ ถ้าคุณคิดลบมองเขาในแง่ไม่ดี คุณก็เจ็บปวด เขาก็ไปห้ามความคิดคุณไม่ได้ แต่สิ่งที่เขาพูดคือสิ่งที่มันจริงใจที่สุด ตรงไปตรงมาที่สุด อันนี้ก็ไปเคลียร์กันเอาเองนะ <laughs> ผู้อ่านก็ไม่รู้นะ ถ้าคุณมาเจาะดูความรู้สึกของเขามันก็เป็นแบบนี้นะคะ ในไพ่สี่ดาบเนี่ยเขาบอกว่า คือจริงๆเนี่ยในความรักเนี้ยเขาไม่ได้คิดที่จะมีใครแล้วล่ะ เขาหยุดอยู่ที่คุณนี่แหละ จริงๆนะคะ ไม่คิดที่จะมีใครเลย แต่บางทีเนี่ยเขาขออย่างหนึ่งได้ไหม บางครั้งเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัว เขาก็อยากที่จะอยู่คนเดียวบ้างอะไรบ้าง บางทีเนี่ยสมมตินะ คุณทักเขา คุณแชทเขาอะไรเขาคุยกันเนี่ย บางทีเนี่ยเขาไม่ได้ตอบแชทคุณไลน์คุณนู่นนี่นั่น คือแปลว่าเขาอะคุณต้องเข้าใจ เขาอยากให้คุณเข้าใจว่าเขาอะมีโลกส่วนตัว เขาอยากอยู่กับตัวเอง อยากแบบเหมือนกับ ใช้ความคิด คือบางทีเขาไม่ได้ตอบคุณเนี่ย คุณอาจจะคิดมากว่า เอ้ย เขาคุยกับใครอยู่ เขาแชทกับใครหรือเปล่า เขาทำอะไรเนาะ เขาไปไหนอะไร คือมันจินตนาการอะ อย่างเหมือนเจ็ดถ้วยน่ะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะจินตนาการว่า เนี่ยเขาไม่ตอบแชทคุณ เขาต้องคุยกับคนอื่นแน่เลย เห็นเขาออนอยู่เนี่ย เห็นเขาออนไลน์อยู่อะไรอย่างเงี้ย ทำไมเขาไม่ตอบคุณ ทำไมเขาไม่คุยกับคุณ ทำไมเขาเห็นมันเป็นสีเขียวๆอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย แต่เขาก็อยากจะบอกกับคุณว่า บางครั้งเขาก็แค่อยากจะอยู่กับตัวเอง เช่น สมมติว่า เขากำลังดูช็อตอยู่ ดูอะไรสั้นๆ คลิปสั้นๆ ดูกับโลกส่วนตัว เพลิดเพลิน มันก็คือการ on ใช่ไหม มันก็จะเป็นปุ่มสีเขียวๆใช่ไหม เขาก็ดูเขาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แต่จริงๆ คือเขาไม่ได้แชทกับใคร เขาไม่ได้คุยกับใครเลย เขาอยู่กับโลกส่วนตัว อยู่กับ เขาเรียกว่ามีสมาธิ คือกำลังอยู่กับโลกของเขาเลย มีความสุข ทีนี้คุณก็เห็นแล้วคุณก็คิดมากจินตนาการนู่นนี่นั่น แล้วถามว่า ความเจ็บปวดนั้นน่ะ คุณได้แต่ใดมา คุณได้แต่ใดมา คุณก็ได้มาจากความคิดของคุณนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เขาบอกกับคุณนะคะ โอเคไหม และไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าแท้จริงแล้วเรื่องต่างๆทุกๆเรื่องน่ะ เขาก็อธิบายให้คุณฟังไปหมดแล้ว เขาก็พูดให้คุณฟังแล้วว่า เขาว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ เขาคิดอะไร เขาอะไรยังไง เวลาที่คุณรู้สึกว่า เขาไม่ได้ทักคุณหรืออะไรเนี่ย คือเขาก็อธิบายทุกอย่างทุกเรื่องให้คุณฟังหมดแล้วว่า แล้วคุณก็เข้าใจแล้วด้วย เขาก็บอกว่าคุณนะก็เข้าใจแล้วด้วย แล้วเขาก็รู้สึกว่าทุกๆครั้งเนี่ย เวลาที่เขาพูดกับคุณเนี่ย อธิบายให้คุณฟังเนี่ย เวลาที่คุณบอกว่าโอเค คุณเข้าใจนะ คุณรับรู้แล้วนะ เขาก็มีความสุข เขาก็มีความสุข แล้วคุณต้องการอะไรจากเขาอีก เขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรผิดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาก็รักคุณนะคะ Page of Water เขาก็รักคุณ แล้วเขาก็มีคุณเพียงแค่คนเดียว รู้สึกดีกับคุณคนเดียว เวลาอยู่กับคุณน่ะ โลกก็เป็นสีชมพู มันสวยงามนะคะ มันสวยงามเนาะเขาอยากจะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันดีที่สุดแล้ว แล้วเขาก็จริงๆก็ตั้งใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ Four of Earth นะคะ เหมือนกับ มันคือเขาเรียกว่าได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วอะ ก็เปรียบเสมือนว่าเขามองคุณน่ะคือเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้ว แล้วเขาก็อยากจะเพาะปลูกให้มันเจริญเติบโตให้มันงอกงามอะไรอย่างนี้เนาะ คุณและเขาเนี่ยเหมือนกับว่าความรู้สึกน่ะมันไปกันได้ สามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สามารถที่จะร่วมทางกัน คือจริงๆต้องส่งเสริมกันนะ เขาบอกว่าต้องส่งเสริมกันความรู้สึกอ่ะ คุณก็ต้องเข้าใจเขา แล้วเขาก็เข้าใจคุณสนับสนุน ในเรื่องของหน้าที่การงานเคียงคู่กันไป ให้กำลังใจกันไป เป็นแรงบันดาลใจให้กัน เป็นกำลังใจให้กันไปแบบนี้ เขาไม่อยากให้คุณคิดมากนะ เพราะฉะนั้นในความเจ็บปวดที่คุณได้ไพ่10ดาบขึ้นมาเนี่ย มันคือความคิดของคุณเองที่ทำร้ายความรู้สึกของคุณเอง ซึ่งเขาเองเนี่ยไม่มีอะไร ถามว่า เขาบอกว่าเขาก็รู้นะว่าคุณคิดยังไง เป็นอะไรยังไง แต่คุณต้องให้ความเป็นส่วนตัวของเขา คือเขาเป็นอย่างเงี้ย คือตลอดเวลาถ้าคุณเห็นเขาออนอ่ะ คุณเห็นสีเขียวๆปุ๊บเนี่ย เขาจะต้องคุยกับคุณคนเดียวตลอดเวลาเหรอ พอเขาออนปุ๊บเนี่ยมันจะต้องเป็นคุณเหรอ คือมันก็ไม่ใช่ ถูกไหมคะ <laughs> อ่ะ บางทีแบบมันก็มีงานมีนู่นมีนี่มีอะไรที่ดูไปเรื่อยเปื่อยได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ เจอกันค่อยๆคุยกัน อ่ะ ทีนี้คุณเป็นคุณเขาก็เครียดนะ เอาจริงเก้าดาบเนี่ยเขาก็เครียดกับคุณนะ เวลาที่คุณเป็นแบบเนี้ย เวลาที่คุณโกรธ เวลาที่คุณงอนไม่มีเหตุผล เวลาที่คุณรับฟังแล้ว แล้วคุณก็ไม่แบบเป็นแบบที่คุณบอกอะ ว่าคุณเข้าใจอะ ประมาณนี้นะคะ คือเขาก็เครียดเหมือนกัน แต่ด้วยความว่าที่เขารักคุณไง เขาก็เลยเหมือนกับว่า ก็ทนกันไปก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณนั้น เขาเองก็รู้สึก มีความกังวลเหมือนกันนะคะ เขารู้สึกยังไงคุณ เขารู้สึกว่าคุณน่ะ จริงๆแล้ว แท้จริงแล้ว เขาอยากจะบอกว่าเขาไม่รู้เลยว่าคุณคิดอะไร คุณมีเป็นอะไรที่มีความลึกลับซับซ้อนอะไรมากมายในความคิดของคุณ คุณคิดอะไรเยอะแยะมากมายอะไรเนี่ย คือจริงๆถามว่าเขาอะเหมือนจะรู้จักตัวตนของคุณนะ แต่มาคิดดูอีกทีนึง เขาไม่รู้จักตัวตน ไม่รู้ว่าคุณคิดอะไร ไม่รู้เลยจริงๆ คือจริงๆอะเขาบอกคุณไปหมดแล้วไงว่าอะไรยังไง คุณก็เหมือนเข้าใจแล้วไง แต่จริงๆวิธีการปฏิบัติ หรือการกระทำการแสดงออกของคุณเนี่ย มันเหมือนคุณไม่เข้าใจเลยอะ ประมาณนั้นไหม <laughs> เพื่อนๆชาวกรกฎประมาณนั้นไหม มันเหมือนกับเขาต้องค้นหา เขาต้องทำความเข้าใจคุณอีกเยอะแยะมากมาย สรุปแล้วบางทีเหมือนกับว่าเขาไม่อยากรับรู้ ไม่อยากรับฟังอะไรเลย ไม่อยากรับรู้ไม่อยากอะไรทั้งนั้นคือบางทีเนี่ยคือไม่ได้หมายความว่าเวลาที่เขาเงียบหายไปอ่ะเขาไปมีคนอื่นนะคะหรือว่าไม่ไปทำอะไรที่ไม่ดีนะไม่ใช่แบบนั้นนะแต่เขาแบบเบื่อที่จะรับฟังเบื่อที่จะฟังคุณบ่นฟังคุณพูดนู่นนี่นั่นอะไรเกี่ยวกับตัวเขาเพราะเขาอธิบายไปหมดแล้วเขาก็รู้สึกว่าโอ๊ย อยากอยู่กับตัวเองบ้างอยู่กับโลกของตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย The Magician เนี่ยเวลาที่เขาอยู่กับคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาไม่สามารถที่จะอยู่กับคุณได้ในแบบที่ทำตัวตามสบายสบายเลยเขาต้องคิดเขาต้องวิเคราะห์เขาต้องคอยรับมือกับคำพูดของคุณคุณอาจจะเป็นคนที่พูดแบบ ยังไงอะ บางทีเหน็บเขา เนาะเหน็บเขาหรือพูด ประชดประชันนู่นนี่นั่นบางครั้งคำพูดที่คุณพูดออกมาเนี่ยเขารู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่อย่างที่คุณพูดหรอกเขาต้องใช้ความคิดตลอดเวลาว่าในสิ่งที่คุณพูดแท้จริงแล้วหมายถึงอะไรบางครั้งเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็เหนื่อยนะโอเคไหมชาวกรกฎ อ่ะไพ่อยากจะบอกอะไรคะเขาถ้าเขาบอกได้นะเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าเขาบอกได้เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากจะบอกคุณว่า คุณน่ะ เปรียบเสมือนผืนดินที่แห้งแล้งอ่ะ เขารู้สึกแบบนั้นนะคุณต้องการความรัก คุณต้องการทุกสิ่งทุกอย่างจากเขา ความชุ่มชื้นความสุขความรักความอบอุ่นความเอาใจใส่เขาก็บอกว่าเขาก็มีให้คุณมากมายแล้วนะเนี่ยแต่ทำไมคุณเหมือนรับพลังงานตรงนี้ไม่ได้ทำไมคุณถึงไม่ชุ่มชื้นสมมติว่าคุณนึกถึง ดินที่แตกระแหงได้ไหมที่ ขาดน้ำอะแล้วเป็นดินที่แตกระแหงอะ คุณอะเปรียบเสมือนแบบนั้นอันนี้ในสิ่งที่เขาพูดนะผู้อ่านไม่ได้ว่าคุณนะฮะ แต่เขาก็พยายามเป็นใบเป็นเฟิร์นเป็นความชุ่มชื้นเป็นน้ำเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปเติมเต็มแต่ทำไมคุณถึงไม่รู้สึก ชุ่มฉ่ำขึ้นมาบ้างคุณอยากจะได้เพิ่มได้เพิ่มได้เพิ่มซึ่งเขาก็อยากจะบอกเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเป็นคนคนหนึ่งนะคะเขาก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวมีเวลาส่วนตัวของเขาบ้างสิ่งที่เขาให้คุณได้เขาก็ให้คุณได้เต็มที่แล้วเขาก็ทำดีที่สุดเหมือนกันประมาณนั้นเนาะเหมือนกับที่คุณรู้สึกว่าคุณก็ทำดีที่สุดนั่นแหละเหมือนกันนะคะอันนี้ต้องคุยกันแล้วนะต้องปรับใหม่นะ ต้องปรับความคิดกันสมัยนะคะ อ่ะ The Wheel of Fortune เหมือนกันเลยเมื่อกี้คุณก็ได้ไพ่ The Wheel of Fortune ใช่ไหม คือเขาก็อยากจะบอกคุณว่าอนาคตของคุณและเขาว่าถ้าจะอยู่ร่วมกันเนี่ยมันต้อง balance กันมันต้องคุยกันต้องแบบปรับความเข้าใจกันต้องมาเจอกันคนละครึ่งทางมันถึงจะดีจะให้เขาเป็น ทุกอย่างให้กับคุณเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้นะคือคำว่าทุกอย่างเนี่ยคือช่วงเวลาของเขา 24 ชั่วโมงเนี่ยจะต้องเป็นคุณทุกอย่างเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้แต่เขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเอาเวลาอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยไปให้คนอื่นแต่เขาก็ต้องให้ตัวเขาเองคือทุกคนเนี่ยมันมี สิ่งที่ชอบ ไม่เหมือนกันก็อย่าไปบังคับให้เขาชอบเหมือนกันกับคุณต่างคนต่างชอบต่างคนต่างดูต่างคนต่างอะไรกันไปถามว่ามีเวลาร่วมกันได้ไหมถ้าจะนั่งดูหนังกันสักเรื่องนึงหรือทานอาหารอะไรกันเนี่ยก็คือด้วยกันได้นะดูหนังดูด้วยกันได้อะไรได้โอเค ก็เปลี่ยนกันสมมติว่าเราคุณกับเขาอยากจะใช้เวลาด้วยกันสมมติเขาชอบหนังแนวเนี้ยแนวผีสมมตินะคุณก็ดูหนังผีเขาไปสักเรื่องแล้วกันแล้วถ้าสมมติคุณชอบดูหนังโรแมนติกเขาก็ดูกับหนังโรแมนติกกับคุณเขาอาจจะไม่ชอบแต่ก็ใช้เวลาร่วมกันตรงนั้นได้แต่ถ้าเป็นในเรื่องอาหารการกินนี้สมมุตินะสมมติเขาชอบก๋วยเตี๋ยวแล้วคุณชอบอะไรกินข้าวคือเราก็ยังนั่งกินด้วยกันได้แต่ว่าคุณก็ไม่จำเป็นไปบังคับให้เขากินข้าวหรือเขาก็จะไม่บังคับให้คุณกินก๋วยเตี๋ยวอันเนี้ย นะคะแต่ก็ยังร่วมโต๊ะอาหาร กินด้วยกันทานด้วยกันแล้วก็คุยกันได้อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างของคำว่าทุกอย่างเนี่ยมัน มีแบบว่า คนละครึ่งอ่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องมาแบบว่าเธอทำไม เธอออนอย่างเงี้ยทำไมเธอไม่คุยกับฉันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เขาอยากดูอยากอยู่กับโลกส่วนตัวนะอันนี้มันต้องมีการปรับตัวนะอนาคตถึงจะอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนะคะเพราะแท้ที่จริงแล้วคุณกับเขาก็ รักกันนะมันเป็นความรักสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือว่า ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันวันข้างหน้าเนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่ถ้าจะให้มันสวยงามนะคะหอมหวานและสวยงามเนี่ยอย่างที่คุณและเขาได้จินตนาการเอาไว้ในอนาคตเนี่ยมันต้องมีการปรับตัวกันก่อนในปัจจุบันนี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะเพื่อนๆชาวกรกฎคิดยังไงคะคิดยังไงบ้างสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดเราก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ